เปิดประวัติเอสกันตพงศ์พระเอกดังช่องเจ็ดก่อนมีข่าวช็อกวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ทอ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดช็อกหลังจากที่มีการรายงานว่าพระเอกดังเอสกันตพงศ์หมดสติกลางเวทีดีเบตช่องดังมีการนำร่างส่งโรงพยาบาลและต้องปั๊มหัวใจบนรถเข็นตลอดทางซึ่งการปั๊มหัวใจสำเร็จแต่อาการยังน่าห่วงยังไม่ได้สติกำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัวจริงตั้งแต่เมื่อวานแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยใด สำหรับเอสกันตพงศ์เป็นนักแสดงชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของเอสุภชัยและเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ หลังจากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมีผลงานออกมามากมายเรียกว่ามีผลงานละครออกมาให้แฟนๆรับชมกันทุกปีเลยก็ว่าได้ โดยเป็นที่รู้จักจากบทบาทธนาจากละครเรื่องขมิ้นกับปูนประกบคู่กับกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลครั้งแรกและพันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์จากละครเรื่องสารวัตรใหญ่ประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียาการสมนุษย์เป็นครั้งแรก ในชีวิตส่วนตัวของเอสกันตพงศ์นั้นได้จดทะเบียนสมรสกับคริสติน่าวิงเคลอร์แฟนชาวเยอรมันโดยทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อเด็กหญิงวาเลนติน่าเอริก้าบำรุงรักเกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม